CentralWorld หรือจุดศูนย์กลางของโลก อาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไปสำหรับกรุงเทพประเทศไทย เนื่องจากชาวต่างชาติต่างหลั่งไหลเข้าไม่หยุด เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ บวกกับนโยบาย American First ของโดนัลด์ทรัมป์เริ่มปราบปรามผู้อพยพ สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร จะเป็นหมุดหมายต่อไปในการอพยพรอบใหม่หรือไม่
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira ครับนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็กระแสชาวอเมริกันนะครับที่หลั่งไหลมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า ไอ จี นะครับที่พวกเขาเดินทางเข้ามาแล้วก็ทำคอนเทนต์นะครับ แสดงความน่าอยู่น่าอาศัยของประเทศไทยให้กับเพื่อนๆชาวอเมริกันได้รับทราบนะครับ นั่นเป็นแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีชาวอเมริกันอีกนับพันนะครับ ที่ย้ายมาอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวเองครับ อยู่อย่างเงียบๆ ซึ่งล่าสุดทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะครับ นโยบายของเขาก็ American First นะครับ หนึ่งในนั้นก็มีการกวาดล้างผู้อพยพ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้เกิดกระแสการย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอีกก็เป็นได้นะครับ นี่เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานนะครับ เนื่องจากว่าผู้อพยพในอเมริกันก็กลัวโดนจำกัดสิทธิ์หรือโดนขับไล่นะครับ ก็จะต้องมองหาช่องทางที่จะต้องโยกย้ายนะครับ และเนื่องจากประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศอบอุ่นตลอดทั้งปี ค่าครองชีพถูกนะครับ มีวัฒนธรรมอันหลากหลายทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ผู้อพยพบางส่วนอาจจะเล็งประเทศไทยไว้เป็นเป้าหมายต่อไปก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งการย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของชาวอเมริกันเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ มันเป็นเหรียญสองด้านนะครับ แต่ว่าน่าจะข้อดีอาจจะมากกว่านะครับในความคิดเห็นครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เป็น high profile นะครับ เข้ามาเช่าคอนโด ตั้งแต่ราคาตั้งแต่หมื่นต้นๆไปถึงสองหมื่นสามหมื่นนะครับ ในย่านไฮโซย่านใจกลางเมืองนะครับ พวกนี้มาอยู่ก็ต้องมากินมาใช้ครับ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิด สร้างงานสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีบางส่วนนะครับ ต้องยอมรับว่าบางคนก็อาจจะมาสร้างปัญหาให้ประเทศไทยได้เช่นกันนะครับ อย่างข่าวที่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียอาละวาดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ หรือว่าถ้าต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะไปนะครับ ก็ทำให้มีความแออัดมากขึ้นในกรุงเทพนะครับ รวมถึงค่าครองชีพราคาค่าคอนโดต่างๆอะไรก็จะแพงขึ้นตามเป็นเงาตามตัวไปด้วยครับ ก็มีทั้งโปรทั้งคอนครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะชาวอเมริกาเท่านั้นนะครับ เพื่อนบ้านรอบๆของเราเนี่ยก็ย้ายเข้ามาทำงานเยอะเลยทีเดียวนะครับ สื่อเกาหลีเคยทำสารคดี Bangkok Dream นะครับนำเสนอเรื่องราวของชาวพม่านะครับ ที่ ใช้กรุงเทพนะครับเป็นจุดหมายปลายฝันนะครับเข้ามาทำมาหากินนะครับรวมถึงสื่อสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นเองก็เคยนำเสนอเรื่องราวของชาวญี่ปุ่นนะครับย้ายเข้ามาประเทศไทยเพื่อสร้างชีวิตที่สองนะครับที่ประเทศไทยรวมถึงสื่ออังกฤษหรือว่าอเมริกันก็เคยนำเสนอว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยวัยรุ่นจีนนะครับทนกับแรงกดดันและการแข่งขันในประเทศไม่ไหวนะครับก็อพยพหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับก็มีข่าวสารคดีออกมาอย่างเนืองๆครับสุดท้ายคำว่า Central World นะครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับประเทศไทยก็อาจจะเป็นศูนย์รวมของผู้คนมากหน้าหลายตาจากทั่วโลกเลยนะครับภาษาไทยก็อาจจะถูกใช้มากขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาทางรับมือนะครับว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับก็ต้องจัดการกันไปนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นความคิดเห็นจากชาวอเมริกานะครับต่อเรื่องราวของสาวอเมริกันผิวสีนะครับคุณซุกี้นะครับซึ่งเป็นสาวจากเขตบรอนซ์นะครับในนิวยอร์กซิตี้นะครับย้ายมาอยู่ประเทศไทยในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษนะครับซึ่งถูกนำเสนอผ่านช่องยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันผิวสีเช่นกันนะครับที่มีชื่อว่า The Isaiah Ashley Show นะครับซึ่งก็พาไปทัวร์คอนโดของเธอนะครับที่คอนโด Knightsbridge อ่อนนุชนะครับก่อนจะเข้าคอนโดนะครับก็มีการชั้นวางอาหารสำหรับ Delivery วางอาหารไว้นะครับเธอก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นที่นิวยอร์กไม่มีทางทำอย่างนี้ได้แน่นอนนะครับอาหารมันจะต้องหายไปครับดังนั้นก็พาทัวร์ห้องพักนะครับห้องพักหนึ่งห้องนอนอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ดูส่วนกลางต่างๆของคอนโดนะครับแล้วก็พาไปทัวร์ย่านอ่อนนุชนะครับว่ามันน่าอยู่อาศัยหรือไม่นะครับแสดงความอุดมสมบูรณ์ของอาหารข้างทางรวมถึงศูนย์การค้าห้างสินค้าต่างๆนะครับที่ซึ่งมีทั้งบิ๊กซีและโลตัสอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับครับหลังจากเรื่องราวของเธอถูกเผยแพร่ไปก็มีชาวอเมริกันเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับจิ้มเข้าไปที่ Product หนึ่งอย่างจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับเพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลยแต่ Product ที่แนะนำเป็นพิเศษคือมิโวริสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับสามหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรับประทานได้ถึงสองเดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองแต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันพูดอยู่เสมอว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันสังเกตเห็นเกี่ยวกับคนผิวสีที่อาศัยอยู่ที่นี่คือ พวกเขาดูมีความสุขจริงๆ มันเป็นความสุขที่แท้จริง ไม่เหมือนกับในสหรัฐอเมริกาที่ต้องเสแสร้งแกล้งทำเป็นดูเหมือนมีความสุข ท่านต่อมานะครับบอกว่า ฉันเป็นคนไทยวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กตอนนี้จ่ายค่าเช่าห้องเดือนละ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ ที่ Astoria Queen เป็นตึกเก่ามาก และมีคนขโมยของจากล็อบบี้อยู่ตลอดเวลา พอเห็นว่าเธอจ่ายแค่ สี่ร้อย แปดสิบ หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ที่บ้านเกิดของตัวเอง ฉันรู้สึกอิจฉามาก และคงจะย้ายกลับบ้านเร็วๆนี้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเองก็จะย้ายไปเมืองไทยในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ เลยรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นคอนโดต่างๆ เพราะจะไปดูสถานที่จริงด้วยตัวเอง คอนโดที่นั่นมันเจ๋งมากเลย และสุกี้เธอก็น่าทึ่งมากเลย ให้ข้อมูลที่ดีมาก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก ท่านต่อมาบอกว่า มันทำให้ฉันหัวใจอบอุ่นที่ได้เห็นสาวผิวสีที่มีการศึกษาของเรา สดใสและสวยงาม และกำลังใช้ชีวิตที่ดีที่สุดในต่างประเทศ และรักษาความสงบสุขของตัวเอง ขอให้ปลอดภัยและมีความสุขนะสาวน้อย ขอให้การเดินทางของเธอเป็นไปอย่างราบรื่น และขอพรให้เธอโชคดี ท่านต่อมาบอกว่า สุกี้เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆ และน่ารักมาก เธอมีบุคลิกที่โดดเด่นมาก และทริปกินอาหารริมทางในย่านของพวกคุณดูสนุกมากเลย ฉันชอบคอนโดของเธอมากกว่าคอนโดส่วนใหญ่ เพราะมีการแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจน แถมสิ่งอำนวยความสะดวกในของเธอก็ดูดีมาก ท่านต่อมาบอกว่า ดีใจที่ได้เห็นรุ่นน้องชาวผิวสี เติบโตและทำสิ่งที่ตัวเองรักในเมืองไทย ฉันอยู่ในกลุ่มคนอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป และได้จองทริปไปพัทยาในเดือนกันยายนนี้ หวังว่าจะได้ตั้งรกรากที่นั่น มันเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่ฉันเคยไปเมืองไทย และมันยังคงเป็นความฝันของฉันที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันชื่นชมและสนุกกับช่องของคุณมาก ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว เธอกำลังอาศัยอยู่ในตึกเดียวกันกับฉัน ที่ฉันพักอยู่ตอนนี้ ฉันอยู่ในชั้นที่สูงกว่าเธอนิดหน่อย โดยมีวิวและการจัดห้องแบบเดียวกัน ถึงมันอาจจะดูคับแคบตามมาตรฐานของอเมริกา แต่สำหรับฉันแล้วมันมีพื้นที่ที่เพียงพอ ฉันชอบตึกนี้มาก และที่ตั้งมันใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ต อาหารริมทาง ร้านอาหาร ร้านนวด รถไฟฟ้า บี ที เอส และอื่นๆ ทำให้ที่นี่เป็นที่พักที่ดีมากแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ย่านอ่อนนุช เป็นย่านที่คนท้องถิ่นอาศัยอยู่มากกว่านักท่องเที่ยว ซึ่งฉันรู้สึกสดชื่นดี ขอบคุณที่แสดงให้เห็นตึกของเธอและของฉัน ท่านต่อมานะครับบอกว่าขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ตอนที่ฉันเคยอยู่ที่นั่นย้อนไปเมื่อปี สองพัน มันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆมากๆ นั่นแหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่อยากกลับเมื่อได้ลองสัมผัสมันแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าฉันรักประเทศไทยมาก เคยไปมาแล้วประมาณ สอง สัปดาห์ในปี สองพันสิบเก้า อยู่กรุงเทพหนึ่งสัปดาห์และอีกหนึ่งสัปดาห์ที่จังหวัดภูเก็ต ฉันอยากจะกลับไปที่นั่นอย่างน้อยหนึ่งปี ฉันมาจากนิวยอร์ก ตอนนี้ฉันกำลังรอให้ลูกสาวเรียนจบมหาวิทยาลัย และจะทิ้งอพาร์ตเมนต์นี้อพาร์ตเมนต์นี้ในแมนฮัตตันให้เธอ ฉันแค่ต้องการลองไปใช้ชีวิตที่อื่นบ้าง เพราะจริงๆ ฉันไม่เคยอยู่ที่ไหนมาก่อนนอกจากนิวยอร์ก และอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาเพียงหนึ่งปี ฉันอยากขยายขอบเขตของตัวฉันเอง และฉันก็ชอบกรุงเทพมาก มันให้ความรู้สึกเหมือนนิวยอร์กเลย แต่ว่าผู้คนที่นั่นน่ารักมากกว่า ทุกคนให้ความเคารพฉัน และเรียกฉันว่าคุณผู้หญิง บอกฉันว่าผมฉันสวย ตอนนั้นฉันถักผมเปีย มันทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีมาก เพราะฉันทำงานออนไลน์ ก็ต้องมั่นใจว่าการบริการทางอินเทอร์เน็ตที่นั่นจะต้องดีมาก ฉันจะต้องทำงานตอนกลางคืน และนอนไม่เคยหลับ แต่จะหาวิธีจัดการให้ได้ เพราะนี่คือความฝันสูงสุดของฉันที่อยากจะใช้ชีวิตในกรุงเทพ ท่านต่อมาบอกว่าดีใจที่เธอกำลังใช้ชีวิตตามฝันของตัวเอง ฉันเองก็มาจากบรอนซ์เช่นกัน ที่นั่นคุณดูดีขึ้นมากเลย เมื่อไปถึงประเทศไทย จิตใจของฉันคงจะรู้สึกดีขึ้นมากจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบดูช่องนี้มากๆ และยังชอบวิธีที่คนผิวดำรุ่นใหม่จากอเมริกากำลังพูดว่า ทำไมไม่ทำมันล่ะ แล้วย้ายไปที่ที่พวกเขาแค่ฝันถึง และทิ้งความกังวลทิ้งไปเลย มันน่าทึ่งมาก ตอนนี้ฉันอายุ ห้าสิบห้า แล้ว และอยากย้ายไปที่นั่น ถ้าไม่ใช่งานสอนภาษาอังกฤษ มีทางเลือกอะไรบ้างนอกจากการเป็นครู ที่นั่นเขาใช้ชีวิตแบบมินิมอลลิสต์จริงๆ โอ้ย ฉันคงต้องขายทุกอย่างที่นี่ เพราะฉันเป็นพวกชอบบริโภคเกินไปมากจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าสุดยอดไปเลย รอไม่ไหวแล้วที่จะได้ไปเมืองไทย สถานที่ที่ฉันชอบที่สุดในโลกเลยจริงๆ ฉันเห็นด้วยสุดๆว่าสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยคือเสรีภาพ ในฐานะคนผิวสี ฉันรู้สึกยินดีและได้รับการต้อนรับอย่างดีเมื่ออยู่ที่นั่น ไม่มีสายตาแปลกๆ แต่กลับเต็มไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและเป็นมิตร ท่านต่อมานะครับบอกว่า จากบรอนซ์สู่กรุงเทพ กรุงเทพเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับชาวผิวสีจากอเมริกาในการคลายเครียดจากชีวิตในสหรัฐอเมริกา ท่านต่อมานะครับ ฉันอิจฉาคนรุ่นใหม่ที่ออกมาทำสิ่งต่างๆกันแบบนี้มาก พวกเราคน Gen X ทำงานหนักมาหลายปีแล้ว และตอนนี้เรารู้สึกหมดแรงจริงๆ เรายังไม่ถึงวัยเกษียณอย่างเป็นทางการหรอก แต่บอกเลยว่า เราพร้อมที่จะยกธงขาวแล้วนะ ท่านต่อมาบอกว่า ทัวร์คอนโดนี้ยอดเยี่ยมมาก และเป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ดี ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ฉันก็มาจากบรอนซ์เช่นกัน แต่ตอนนี้อยู่ทางใต้แล้ว และอยากจะย้ายไปเมืองไทยจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว ฉันตกหลุมรักแล้ว ต้องออกจากระบบนี้ แล้วไปที่นั่นโดยด่วน มันดูเหมือนสวรรค์จริงๆ มันไม่น่าเชื่อ จากนั้นก็ทิ้งธงชาติไทยเอาไว้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันชอบการจัดห้องและแผนผังของคอนโดนี้มาก และการได้อยู่ในตึกนั้นมันก็สะดวกสุดๆ เพราะมีร้านค้าทุกอย่างอยู่ข้างล่างเลย แม้แต่ห้างสรรพสินค้าขนาดเล็ก แต่ในกรุงเทพมันเป็นแบบนี้สำหรับหลายๆคนที่อาศัยอยู่ในคอนโด และนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ฉันชอบมากเกี่ยวกับกรุงเทพประเทศไทย ขอบคุณอีกครั้งที่เสียเวลาและความพยายามในการพาเราไปเยี่ยมชมย่านอ่อนนุช ท่านท่านต่อมานะครับ ย่านนี้เจ๋งมากเลยนะ เป็นสถานที่ที่น่าอาศัยอยู่จริง ฉันยังมองเห็นตัวเองย้ายไปที่ประเทศไทยในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า คงจะอยู่หลักๆที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ก็วางแผนที่จะไปกรุงเทพบ้างในแต่ละปี ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันและทัวร์คอนโด ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว ผู้หญิงทุกคนในเมืองไทยนี้สุดยอดเลย อยากเห็นชุมชนที่นี่มากๆ ฉันคงจะย้ายไปที่นั่นในปีหน้าให้ได้ ท่านต่อมานะครับ คุณเป็นชาวบรอนซ์นี่เอง ฉันเองก็จะไปเมืองไทยในเดือนเมษายนนี้ แต่จะไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ท่านต่อมานะครับ บางทีผู้คนอาจจะไม่ได้จ้องมองคุณเพราะคุณเป็นคนผิวสี ฉันหวังว่าฉันจะไม่ใช่คนแรกที่บอกคุณนะ แต่ว่าคุณสวยมาก ไม่ใช่แค่สวยนะ ฉันบอกเลยว่าคุณงดงามจริงๆ คุณมีท่าทางที่สดใสและฉลาดมาก ขอให้ทุกอย่างดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ ท่านต่อมาบอกว่าฉันจะไปกรุงเทพแน่นอนในวันหยุดปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นี้ ฉันชอบที่ได้เห็นพี่สาวที่มีความคิดที่จะเก็บของแล้วย้ายไปยังต่างประเทศ เพื่อมีชีวิตที่ดีกว่า โดยไม่มีความวุ่นวายจากสหรัฐอเมริกา ชอบคอนโดและอพาร์ตเมนต์ของเธอมาก มันดูดีมาก และเป็นพื้นที่ที่ฉันอยากได้เลยล่ะ เล็บของคุณก็สวยมาก ขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุขและปราศจากความเครียด พี่สาวที่สวยงาม ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ทำให้เราเดินทางไปกับคุณในกรุงเทพ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ตรงข้ามกับโลตัสและ บี ที เอส อ่อนนุช เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าย่านนี้สะดวกมาก ทุกอย่างที่ต้องการอยู่ในระยะเดินทางแค่ สิบ นาที ท่านต่อมาบอกว่า เมื่อปีที่แล้วฉันไปกรุงเทพ แล้วรู้สึกตกใจที่ได้เห็นผู้หญิงผิวสีที่สวยที่สุดคนหนึ่งจากแอฟริกา ฉันไม่ได้ถามว่าเธอมาจากไหน แต่เธอถามฉันว่าทำไมฉันถึงชอบผู้หญิงผิวสี ฉันตอบไปว่าฉันเห็นความงามของเธอ ไม่ใช่สีผิวของเธอ เธอให้เบอร์โทรศัพท์ฉันมา แต่ฉันทำหายไปในคืนนั้น หลังจากดื่มหนักมากที่บาร์ ฉันดื่มไม่ใช่เพื่อปาร์ตี้ แต่เพื่อพยายามจะจดจำเธอ ฉันถึงขนาดกลับไปที่คลับเช้าตรู่เพื่อหากระดาษที่เขียนเบอร์โทรศัพท์ของเธอ ถ้าเธอเห็นโพสต์นี้ ฮาวาโปรดตอบกลับนะนะครับ ท่านนี้นะครับเขาเลยบอกว่าเราต้องทำตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่สวรรค์จะส่งมาให้เสมอนะครับเห็นไหมสวรรค์ส่งโอกาสมาให้แล้วแต่ก็ไม่พร้อมโอกาสก็หลุดลอยไปแล้วครับอดได้คอนแทคสาวเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเธออาศัยอยู่ไม่ไกลจากฉันเลยแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเอง ฉันพักอาศัยอยู่ที่ เมแฟร์เพลสสุขุมวิท ห้าสิบ ฝั่งตรงข้ามกับโลตัส ท่านต่อมาบอกว่าสาวน้อยเราก็มาจากบรองซ์เช่นกัน เรารู้กันเราไม่สามารถหาที่แบบนี้ในราคานี้ที่นี่ได้ แถมยังต้องเจอกับความวุ่นวาย นี่คือข้อเท็จจริง ดีใจจริงๆที่เธอย้ายมาเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ท่านต่อมาบอกว่าฉันจะต้องไปเยือนที่นั่นอย่างแน่นอน ราคาค่าเช่าที่นั่นสุดยอดจริงๆ เรากำลังถูกปล้นสำหรับราคาบ้านในสหรัฐอเมริกา ท่านต่อมาบอกว่ายังไงก็ขอให้สนุกกับประเทศไทย ประเทศที่สวยงามและผู้คนก็สวยงามมากเช่นกัน ท่านต่อมานะครับบอกว่าโอเคฉันอยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเลย เมื่อฉันย้ายไปเมืองไทยในไม่อีกกี่ปีข้างหน้า ท่านต่อมาบอกว่าฉันจะย้ายไปที่นั่นในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้า รอไม่ไหวแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าเงินเดือนในไทยค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา ถ้าคุณอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ควรพิจารณาก่อน แต่ถ้าคุณทำงานทางไกล หรือมีรายได้จากบ้านเกิดของคุณ คุณสามารถใช้ชีวิตที่ได้อย่างกับราชาหรือราชินีเลยทีเดียว ครับ เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกับอีกสามความเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่าอากาศและราคาค่าครองชีพที่กรุงเทพดีกว่าที่นิวยอร์กมาก ท่านต่อมาบอกว่าฉันกำลังจะย้ายไปที่กรุงเทพจากซานฟรานซิสโก พร้อมด้วยแมวสองตัว กำลังมองหาที่พักที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง ฉันเป็นคนที่อยู่ในวัยเกษียณ ฉันชอบคอนโดของเธอมากๆ นอกจากนี้ฉันเป็นคนที่ไม่ขับรถ ดังนั้นจึงต้องการที่อาศัยที่อยู่ใกล้ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ต อย่างเช่น บิ๊กซี หรือโลตัส รบกวนตอบกลับด้วย ฉันจะไปถึงที่นั่นในเดือนหน้า ต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่า ฉันต้องไปกรุงเทพสักครั้ง เพื่อสำรวจที่นั่นบ้าง
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวอเมริกันที่แอดมินนำแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำงานหนักมาทั้งวันต้องดูแลร่างกายนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิตามินเม็ดฟูมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับ ซึ่งแอดมินก็บริโภคประจำอยู่สามแบบนะครับ ก็คือที่เป็นวิตามินซีล้วน แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็มีตัวธาตุเหล็กบวกวิตามินซีนะครับธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงเลือดนะครับป้องกันภาวะโลหิตจาง ป้องกันภาวะอ่อนแออ่อนแรงของร่างกาย แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะครับ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง ช่วยเรื่อง ระบบสมองและประสาทนะครับ ป้องกันการขี้หลงขี้ลืมนะครับแอดมินทำงานจำความจำเยอะนะครับ แล้วยังมาทำงานทางด้านสื่อต้องจำบทจำสคริปต์นะครับ จะขี้หลงขี้ลืมไม่ได้นะครับ วันนี้ แต่วันนี้อยากจะเติม วิตามินซีนะครับ วิตามินซีช่วยเรื่องการ เสริมสร้างการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายและป้องกันซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะครับ อีกทั้งยังมีส่วนในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนสำคัญโดยตรงต่อผิวพรรณของพวกเราด้วยนะครับ ราคาหนึ่งหลอดอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาทนะครับสามหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งหมดหกสิบแท็บเล็ตสามารถรับทานได้สองเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสุขภาพของเราถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเพื่อนๆที่มั่นใจว่าทานอาหารและผักผลไม้ที่มีวิตามินครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ เพื่อนๆทำอย่างนั้นได้แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าแอดมินเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่มีเวลาทานผักผลไม้หรือทานแต่ปริมาณมันไม่ถึงนะครับ ร่างกายของเราจะขาดวิตามินใดวิตามินหนึ่งไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเสริมนะครับ เพราะว่า ร่างกายขาดวิตามินนะครับ อวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะทำงานได้ไม่เป็นปกตินะครับแอดมินก็จะทานมิโวลิสคู่กับวิตามินและแร่ธาตุรวมเซนทรัม เอ ทู Zinc นะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก บี สิบสอง หรือว่า ซี ต้องการทุกวิตามินและแร่ธาตุเลยนะครับหนึ่งขวดสองร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วแต่จัดโปรสามสิบเม็ดรับประทานได้หนึ่งเดือนนะครับแอดมินก็จะทานเป็นประจำ ร่วมด้วยช่วยกันกับ Product of Thailand และ Product of Germany นะครับ ดื่มง่าย รสชาติอร่อยและสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ ที่สำคัญไปช่วยร่างกายของเรานะครับ ช่วยเซลล์ช่วยอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานได้ปกติครับ ราคาไม่แพงเข้าถึงได้ ประหนึ่งว่ากินไวน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดไวน์เปลี่ยนมาเป็นวิตามินนะครับ แล้วก็จินตนาการว่าเป็นไวน์นะครับไวน์ผลไม้ อ่าเสร็จสิ้นภารกิจทำงานทั้งวัน เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ หลังหกโมงเย็นมันทำคอนเทนต์นะครับ ปิดวันด้วยการตอบแทนร่างกายด้วยวิตามินเม็ดฟูมิโวลิสและเซนทัม เอ ทู ซินนะครับ ตัวเซนทัม เอ ทู ซินธรรมดานี่สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ แต่สำหรับบุคคลที่อายุ ห้าสิบ ขึ้นไปต้องเป็นตัวเซนทัมซิลเวอร์ ห้าสิบ พัทนะครับ เพราะว่าก็จะมีการสัดส่วนคำนวณวิตามินตาม ตามช่วงอายุที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ